ก่อนที่ท่านจะเกิดมาเป็นพระสีวลี จะมีเรื่องราวของท่านในแสนกัปที่แล้ว ในสมัยของพระพุทธองค์นามว่าปทุมมุตตระ พระสีวลีเคยเกิดเป็นกษัตริย์ในเมืองชื่อหงสาวดี พระสีวลีในชาติก่อนที่เกิดมาเป็นกษัตริย์ เห็นพระอรหันต์รูปหนึ่งที่เลิศทางลาภมีชื่อว่าสุทัศนะ ท่านก็เลยปรารถนาอยากได้ตำแหน่งนั้นบ้าง ก็เลยนิมนต์คณะสงฆ์ให้มาฉันอาหารเป็นเวลา7วัน จากนั้นก็ตั้งความปรารถนาว่าขอให้บุญกุศลนี้ได้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้เลิศทางด้านลาภในอนาคตกาลด้วยเถิด พระพุทธเจ้าปทุมมุตตระก็เลยการันตีว่าเจ้าจะได้รับตำแหน่งนั้นสมปรารถนาในอีกแสนกัปหลังจากนี้ ในสมัยของพระพุทธเจ้านามว่าโคดม หลังจากนั้นกษัตริย์ท่านนี้ก็ทำบุญตลอดชีวิต แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างตกนรกบ้าง ไปจนถึงกัปที่ 91 ในภัทรกัปและมาเกิดในสมัยของพระพุทธเจ้านามว่าวิปัสสีจากนั้นก็มาเกิดที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งใกล้กับนครพันธุมดี ในชาตินี้พระสีวลีเนี่ยเกิดเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่ขยันทำงานมาก เมื่อพระพุทธเจ้าวิปัสสีกลับมาเยี่ยมบิดาที่เมืองหลวง ชาวเมืองกับพระราชาก็เลยแข่งกันทำทานขึ้น ชาวเมืองเนี่ยทำบุญมากแค่ไหน กษัตริย์ก็ทำบุญมากขึ้นไปอีกครับ แข่งกันทำบุญไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ 6 ชาวเมืองก็ขาดเพียงน้ำผึ้งที่เคี่ยวแล้วบรรดาชาวบ้านเนี่ยก็รวมเงินกันคนละ 1,000 กหาปณะและเอาเงินพวกนี้ไปซื้อจากคนชนบทที่เข้ามาในพระนคร ในระหว่างนั้นเนี่ยชายหนุ่มสีวลีก็ได้เข้ามาอย่างเมืองหลวง ระหว่างทางก็เห็นรวงผึ้งที่ไม่มีตัวอ่อน เขาก็ไล่ผึ้งออกไปและตัดกิ่งไม้พร้อมกับรวงผึ้งลงมากะว่าจะเอาไปให้นายบ้านที่เขาจะไปเยี่ยม แต่แล้วก็มาพบกับชาวเมืองคนหนึ่งเข้า และถูกขอซื้อรวงผึ้งในราคา1 กหาปณะท่านก็เลยรู้สึกแปลกใจว่ามันแพงไปหรือเปล่าที่ขอซื้อราคานี้ ก็เลยปฏิเสธไป แต่ชาวบ้านคนนั้นเนี่ยก็ขอเพิ่มราคาซื้อไปอีกเป็น2 กหาปณะท่านก็ยังไม่ขายอีก ชาวบ้านคนนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้นะเพิ่มราคาเรื่อยๆจนเป็น 1,000 กหาปณะท่านก็เลยแปลกใจว่าทำไมชาวบ้านคนนี้ใจเด็ดจัง อะไรจะอยากได้น้ำผึ้งขนาดนั้น จึงได้สอบถามวัตถุประสงค์ แต่พอรู้ว่าพระสีวลีจะมา ชายหนุ่มก็เลยขอมีส่วนร่วมบุญด้วย จึงยกรวงผึ้งให้ฟรีๆไปเลยครับ ก็ทำให้ชาวเมืองคนนั้นเนี่ยอนุโมทนากันใหญ่ ชายหนุ่มสีวลีก็เอาเงินไปซื้อเครื่องเทศมา5อย่าง จากนั้นก็ป่นผสม คั้นรังผึ้งลงไปในนั้น ปรุงและจุนด้วยเครื่องเทศ5อย่างจากนั้นก็ไปใส่ในใบบัว ไปนั่งใกล้กับจุดที่พระพุทธองค์กำลังจะเดินผ่านมา จากนั้นชายหนุ่มก็ได้ถวายน้ำผึ้งกับพระพุทธเจ้าวิปัสสี ด้วยบุญบารมีก็ทำให้น้ำผึ้งเนี่ยเพียงพอกับพระ6,800,000 รูป จากนั้นชายหนุ่มก็ขอให้ผลแห่งทานครั้งนี้ ขอให้ข้าเป็นผู้เลิศทางลาภสักการะในอนาคต พระพุทธเจ้าวิปัสสีก็เลยพยากรณ์ว่าเจ้าจะได้ความปรารถนาตามนั้น เป็นการตอกย้ำบุญครั้งที่2ครับ จากนั้นชายหนุ่มคนนี้ก็อยู่ในกุศลจนสิ้นชีวิต ต่อมาพระสีวลีในอดีตชาติได้เวียนว่ายตายเกิดมาเป็นบุตรของพระเจ้าเมืองกาสี แต่ว่าต่อมาเนี่ยบิดาของท่านก็ถูกพระเจ้าเมืองโกศลปลงพระชน และเอาแม่ของท่านเนี่ยมาทำเมียคนใหม่